สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เรามาวิเคราะห์เกมฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ระหว่าง UAE กับทีมชาติไทยของพวกเรา เรามาทำความรู้จักกับ UAE ทีมแกร่งจากตะวันออกกลาง โดยหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่า UAE พวกเขาเคยไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วที่อิตาลีเป็นเจ้าภาพเมื่อปี 1990 ตั้งแต่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมีแค่ 24 ทีม โดย UAE ชุดที่จะเจอกับทีมชาติไทยของพวกเราในคืนวันที่ 28 ถือว่าพวกเขาไม่ฟูลทีมเท่าไหร่ โดย UAE หลังจากที่พวกเขาเรียกนักเตะเข้าแคมป์มารอบแรกในการทำศึกฟีฟ่าเดย์มีนักเตะตัวหลักถึง 9 คนที่ขอถอนตัว โดยหนึ่งในนั้นมีกองหน้าตัวเก่งที่ชอบยิงไทยอย่างอาลีมักคุด แต่พวกเขาก็ยังมีนักเตะตัวเก่งอย่างโอมานอับดุลรามานหลังจากหลุดทีมชาติไปหลายปี และไคโอะกองหน้าบราซิเลียนที่โอนสัญชาติมาเป็น UAE โดย 5 เกมหลังสุดของพวกเขาถือว่าทำผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โดยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยพวกเขาชนะเลบานอน 1-0 เสมอกาตาร์ 1-1 เสมอทาจิกิสถาน 0-0 แพ้คูเวต 0-1 และแพ้บาห์เรน 1-2 ในฟุตบอลรายการอาราเบียนคัพหรือเกาคัพ โดยนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งเสมอกับทาจิกิสถานแบบโนสกอร์ โดยไทยกับ UAE ถือว่าเจอกันบ่อยพอสมควรในฟุตบอลระดับเมเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือฟุตบอลรายการเอเชียนคัพ สถิติการพบกันระหว่างไทยกับ UAE ที่ฟีฟ่ารับรองพบกันทั้งหมด 15 ครั้ง โดยไทยเราชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 8 ถ้าดูจากรูปแบบการเล่น 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมา พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ในการเจอกับไทย เกมนี้พวกเขาน่าจะลุกเต็มสูตรหลังจากที่เกมที่ผ่านมาพวกเขาทำได้แค่เสมอกับทาจิกิสถานไป0-0 โดยมีโอมานอับดุลรามานเป็นตัวบัญชาเกมในแดนกลางคอยออกบอลสั้นสลับยาว ส่วนหน้าเป้าน่าจะเป็นไคโอะหลังจากที่อาลีมักคุดกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมถอนตัว โดยดูจากสถิติแล้ว UAE พวกเขาเป็นต่อไทยพอสมควร แต่ดูจากรายชื่อนักเตะแล้ว UAE ชุดนี้ขาดตัวหลักไปหลายคน พวกเขาถือว่าไม่ฟูลทีมเหมือนกับไทยเรา โดยดูจากศักยภาพของทีมแล้วไทยไม่น่าแพ้ในเกมนี้ ส่วนทีมชาติไทยของพวกเราภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้ง เกมที่ผ่านมาแพ้ให้กับซีเรียแบบน่าเสียดาย โดยเกมที่ผ่านมาถือว่าไทยทรงบอลดีแต่จังหวะผิดพลาดเล็กน้อยทำให้แพ้ให้กับซีเรียไป1-3 โดยเกมนี้ทีมชาติไทยของพวกเรา11ตัวจริงไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงมาก โดยจะเปลี่ยนแปลงเฉพาะผู้รักษาประตูน่าจะเป็นกำพลปฐมอัตกุลแทนปฏิวัติคำไหม โดยเกมนี้เราอาจจะเห็นเอลิส ดอเลาะยืนคู่กับมาเนลทอมเบียแทนกิษรากาแมนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหลังจากที่เอลิส ดอเลาะเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ดีให้กับการท่าเรือ FC ส่วนแดนกลางและแดนหน้าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ไทยเราน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 หรือ 4-3-3 ตามเดิม โดยผู้รักษาประตูน่าจะเป็นกำพลปฐมอัตกุล ส่วนเซนเตอร์แบ็กน่าจะเป็นมาเนลทอมเบียยืนคู่กับเอลิส ดอเลาะส่วนแบ็กสองข้างเป็นธีรทรกับมิโคลัส มิเคลสัน ส่วนแดนกลางเป็นพีรดลคอยบัญชาเกมคู่กับวีรเทพป้อมพันธ์โดยมีชนาธิปสรงกระสินธ์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก ส่วนสามประสานแดนหน้ายังคงเป็นสุภโชค สุพนัทและสุภชัยใจเด็ด โดยเกมนี้เชื่อว่าไทยเรายังเล่นเดินหน้าบุกเหมือนนัดที่แล้ว โดยเกมนัดที่แล้วที่พบกับซีเรียถือว่าไทยเราทรงบอลมาดีแต่ใช้โอกาสเพียงไปหน่อยในการทำประตู และผิดพลาดเองทำให้โดนลงโทษ โดยเกมนี้ถ้าสามสุยังจบสกอร์ไม่ลงเราอาจจะเห็นกองหน้าอย่างปรเมศ อาจวิไลกองหน้าจากเมืองทองยูไนเต็ด โดยเกมนี้เชื่อว่าทีมชาติไทยของพวกเราไม่แพ้เพราะ UAE พวกเขาไม่ฟูลทีมเผลอๆอาจจะถึงชนะ สกอร์ที่คาดในเกมนี้เสมอกัน 1-1 หรือไม่ก็ไทยชนะ 2-1 แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ